นี่ครับ กระเบื้องยาง ราคา300กว่าบาท แต่กล่องนึงเนี่ยมันประมาณ 1,127 บาทปูได้ 3.34 ตารางเมตร ก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นกัน <laughs> ว่าจะอัดได้ขนาดไหนเพราะถ้าเกิดพลาดขึ้นมาเนี่ย มันต้องมาซื้อกล่องหนึ่งแล้วมันก็จะมีเหลืออยู่อีกประมาณ 3 ตารางเมตรกว่าซึ่งไม่รู้จะไปทำอะไร สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมกันอีกแล้วนะฮะหลังจากที่ผมได้ทำพื้นไปวันนั้น ครั้งนี้เราจะมา ทำสิ่งที่เรียกว่าทำให้มันพื้นมันแน่นขึ้นนะฮะพอดีผมไปไทยวัสดุมานะครับแล้วผมไปได้ตัวนี้ซูเปอร์เนล หรือกาวตะปูนั่นเองซึ่งกาวตะปูเนี่ยมันก็จะต้องใช้เจ้าสิ่งที่เรียกว่าปืน ยิงกาวนะครับอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้ในการยิงผมก็จะมาใช้แต้มเจ้าพื้นไม้อัดฟิล์มของเราเนี่ยนะครับให้มันติดแน่นมากขึ้นนะครับมันบางทีเรากระแทกกระทันมันอาจจะกระเดิดแล้วก็ มีเสียงกุ้งกุ้งกุ้งซึ่งไม่น่าจะ work ผมจะทำก่อนที่ผมจะปูกระเบื้องยางนะครับ มันจะได้จบไปทีเดียว นะครับเห็นไหมตอนนี้เรายังไม่ได้ยึดกาวนะครับมันจะมีอาการแบบ ตอนนี้เราก็ใช้เจ้าตัวนี้นะครับ ยิงไปที่ ฐานนะครับเท่าที่จะยิงได้ แล้วก็ระหว่างที่ กำลังรอมันแห้งเนี่ยผมก็ใช้พวกยาง อะไรเนี่ยครับกดเอาไว้ กดให้มันแนบกับพื้นให้มากที่สุดนะครับ จะเห็นว่ามีกาวปิ้นๆอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกัน ผมก็จะเติมแถวๆนี้ไปสักนิดนึง
2 hours later.
ผ่านไปประมาณ2ชั่วโมงนะครับจริงๆมันต้อง ทิ้งไอ้กาวตะปูนี้ไว้สักประมาณวันหนึ่งคืนหนึ่ง แต่พอดีผมรีบครับผมก็เลยเอาค่อยๆเอาของที่เราทับอะ เริ่มมาออกละเพราะว่ามันเริ่มหนึบๆแล้วประมาณหนึ่งละไม่ค่อยกระแทกละ เราเอาของก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มปูกัน แดม ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ใน รถกันแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็น กระเบื้องยางนะครับที่เราซื้อมาจาก ไทยวัสดุเมื่อวานนี้ มันเป็นแบบสติกเกอร์นะครับหมายความว่ามันมีกาวในตัว ชิ้นมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เราจะมาลอง วางคร่าวๆดูก่อนนะครับ ว่ามันพอหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราวัดจริงๆแล้วมันจะหายไปนิดนึง แต่กล่องนึงอ่ะ มันได้ประมาณ3ตารางเมตร เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันเกินอันนี้ ผมจะต้องซื้อกล่องใหม่แล้วมันก็จะมีเหลือ ประมาณ3ตารางเมตรกว่า ซึ่งเหลือเยอะเกิน เราจะพยายามเกลี่ยให้มันใช้ได้ภายในกล่องหนึ่งซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับนี่อันนี้คือ หน้าตาของมันนะ มีทั้งหมดอยู่ประมาณ24แผ่นนะครับ เราต้องพยายามบริหารจัดการมัน ให้เพียงพอ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าประเด็น นี่นะครับได้ทำการบากตรงมุมนี้แล้วนะฮะอันนี้พอดีผม ลอกไปนิดหนึ่งแล้ว อันนี้ก็เป็นสติ๊กเกอร์ด้านล่างนะครับเอาไม่อยู่วะนะ ความยากของอันนี้นะครับก็คือว่าการที่เราจะต้อง ทำแนวของเจ้าซุ้มล้อนะครับออกมา อย่างอันนี้เราวัดได้ประมาณ1เซนครึ่งครับ นี่แล้วก็ตัด ตัวนี้เข้าซุ้มเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวผมปาดตรงนี้นิดนึง เราก็จะทำให้มันเสมอกันก่อนตรงหัวเนี่ยอาจจะเหยียบไว้ก็ได้ครับหรือว่าคุกเข่าไว้ก็ได้ จริงผมว่ากาวมันไม่ค่อยเหนียว กาวมันควรจะปึกกว่านี้นะ เนี่ยผมมีความรู้สึกว่า มันไม่ค่อยปึกเลย แกะนิดเดียวก็หลุดแล้ว ว่าจะเอากาวร้อนหยอดอันนี้ก็ <coughs> เป็นพื้นนะครับที่เราติดไว้นะครับแต่ปรากฏกาวนะครับที่ได้มาจากไอ้ตัวเนี้ยตัวสติกเกอร์เนี่ยมัน ไม่ค่อยเหนียวครับผมก็เลยต้องหยอดกาวร้อนไปตรงตามมุมนิดๆเพื่อให้มันยึดติดแน่นขึ้นนะ วิธีการของผมนะครับผมก็จะใช้กระดาษเงี้ยครับ แหย่เข้าไปนะฮะแล้วก็พยายามพับ ให้มันได้ องศาตามเนี่ยนะฮะมันก็จะอยู่ตัวระดับหนึ่งแล้วเราก็ มาทาบกับเจ้าตรงนี้ แล้วก็ใช้ดินสอเนี่ยล่างปึ๊บ มันก็จะได้ เราล่างดินสอตามนี้นะครับ แล้วทีนี้เราก็จะสามารถที่จะตัด เทียบดูนะ ถ้า มันยังไม่โอเคหรอกเพราะว่าผมจะทำมันนิดนึง เนี่ยประมาณนี้ ถือว่าใช้ได้ ตอนนี้เราก็ปูไปได้ประมาณนี้แล้วนะ ตอนนี้นะครับเราก็ปูกันไปได้ ประมาณนึงแล้วฮะ ก็มีผิดบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นซื้อมาเลยครับ2กล่องครับเผื่อผิด ไม่มีทางที่จะแบบ ไม่ผิดเลยนะครับ ฝนก็ตกคือประเด็นเนี่ย จะบอกให้ว่าซื้อมาเนี่ยสติกเกอร์กาวมันไม่ค่อยเหนียว มันมีกาวแต่มันไม่ค่อยเหนียวมันใช้ไม่ค่อยได้ครับ ไม่ค่อยชัวร์เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะใช้กาวร้อนเนี่ยนะครับหยอดตรงมุมนิดนิดนิดเดียวนะแค่แบบครึ่งหยดอะไรอย่างเงี้ย ไปตรงทุกๆรอยต่อเลย ที่ติดกับพื้นเพื่อให้มันหนึบหนึบขึ้นนะครับนี่มาดูผลงานตรงนี้ก็จะเป็นงานฝีมือนิดนึงนะครับตรงข้างหน้า ค่อยๆไล่ไปครับ นี่ตรงนี้นะเราก็ใช้ กระดาษนะครับ ทำเป็นแบบประมาณนี้ อันนี้เราก็เดี๋ยวทำโค้งนิดนึงครับ ล่างไปปุ๊บ แล้วก็เติมโค้งๆหน่อยทีนี้ พอเราได้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ตรงเลยเห็นไหมอันนี้พอดี กระดาษไม่พอนะผมก็เติมเส้นต่อไป ทำโค้งๆหน่อยวาดตามปุ๊บตัดปั๊บ ทีนี้ แล้วก็ตัดตรงนี้ออก นะมันก็จะ สวยงาม ตอนนี้เราก็ไปได้ประมาณ 50% แล้วนะครับ ถ้าเห็นว่ากางเกงผมเป้าแตกอย่าถือสากันนะครับ ติดไม่ยากแต่กาวไม่ค่อยเหนียว ต้องแบบมีอย่างเงี้ย นิดนึง จิกจิกหน่อย อย่างนี้เราเลือกเอาอินทีเรียมาปู ตอนนี้มันก็มืดไปหมดแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับผมก็พยายามเร่งแล้วพอดี เพื่อนแฟนมาหานะครับก็เลยต้องไปต้อนรับ ตอนนี้นะครับผมรถนะครับมันก็ ประมาณนี้แล้วครับ อันนี้มันมืดๆไปนิดนึงครับเพราะว่า มืดแล้วครับ นี่ก็เก็บ ตามนี้แล้วเหลือดับยาแนวนะครับ เดี๋ยว ตอนเช้าๆวันไหนว่างๆเดี๋ยวค่อยมารีวิวทำต่อนะครับ สรุปนะครับกล่องเดียวพอนะครับผมเหลือประมาณ3แผ่นถ้าปูดีๆเนี่ยตรงบันไดนี่ยังไม่รู้ว่าจะใช้อะไรทำเดี๋ยวไว้กัน สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับตัวพื้นกระเบื้องยางนะครับที่ผมปูไว้คราวที่แล้ว นี่คือเราจบกันมืดไปนิดนึงเรานี้ก็เลยจะมา รีวิวให้ดูนะครับก่อนที่ผมจะทำการเก็บขอบต่างๆไปดูกัน อันนี้นะฮะก็เป็น พื้นที่เราติดไปเมื่อคราวที่แล้ว ยังไม่มีนะ อันนี้ไม่ได้มาเสียบไว้เฉยๆ อันนี้ก็คือพื้น ให้ดูรวมๆกันนะครับ ขอบมันยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับจะเห็นได้ว่า ผมมาติดไปบนเจ้าไม้อัดฟิล์มเนี่ยเห็นไหม คือลำพังในตัวเนี้ยมันก็จะมี กาวของมันอยู่แล้วแหละในตัวแต่มันไม่ค่อยเหนียว เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมีการหยอดกาวตามมุมด้วยนิดนึง กาวร้อนอ่ะ ไอตัวขาวๆนี่ก็เป็นกาวตะปูนะผมก็ แย่ๆไปตามใต้ไม้อัดนะให้มันหนึบๆเราจะต้องเจาะพื้นนิดหน่อยสำหรับติดตั้งไอ้เจ้าที่นั่งพับเนี่ยเอาคร่าวๆทำต่อดีกว่าเดี๋ยวฝนตก อันนี้ก็เป็นคิ้วเก่านะครับ คิ้วอลูมิเนียมอันเก่าที่ผมเก็บไว้ตอนที่รื้อมา ก็เลยต้องมานั่งขัด เอาคร่าวๆ นี้เราก็จะทำการติดตั้งเจ้าเบาะนี้กลับไปนะฮะ ไข น็อตกันคายครับ นี่นะครับผมก็ทำการ <coughs> จัดเก้าอี้เสริมเรียบร้อยนะครับซื้อ สายรัด belt นะครับ มารัดมันก็ดูสวยงามดีแล้วซ่อน belt ไว้ในนี้อีกทีหนึ่ง ถ้าจะนั่งก็แค่ปลดแล้วก็ ปล่อยให้มันลงมาเท่านั้นเองตรงนี้นะครับที่เราจะยิงแดบทั้งหมดผมอาจจะใช้เทปพันสายไฟเนี่ยพันกันไว้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะ แดบมันเพราะแดบเราใช้สีอ่อน มันก็จะเลยเถิดเยอะ ค่อยๆทำการแดบนะครับ ผมก็ไม่เคยแดบเหมือนกัน เคยแต่ตรวจงานแดบ ลักษณะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้มันยังไม่ค่อยแห้ง ก็ยังไม่ค่อยอยากไปยุ่งอะไรกับมันมากมายนะครับ ฝั่งนี้จะดูสวยหน่อย แดบก็คือทำไว้เพื่อให้มันแบบร่องมันสนิทนะฮะ แล้วก็กันน้องกันน้ำได้บ้างมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน ดูผลงานนะครับที่เมื่อกี้นี้พ่นสเปรย์ไว้ อลูมิเนียมนะฮะ ก็ มาดู ในรถกันนะครับ นี่ผม แดบมาไว้ มันก็ประมาณนึงนะครับ ไม่ได้สวยเลิศมากนะครับ เพราะว่า ผมก็ทำไม่ค่อยเป็น อันนี้ผมก็เอาตัวธรณีอันเก่านะครับ มาใส่พ่นสีเรียบร้อย ผมเลือกใช้น็อตตัวเล็ก เพราะว่า เวลาเจาะไปมันจะได้ไม่ไปโดนสายไฟที่เราเคยเดินเอาไว้นะครับ นี่นะครับ ขอบ ประมาณนี้ประมาณนี้ ไปดูข้างหลังกันนะครับ ไม่ ประมาณนี้ไปก่อนประมาณนี้ไปก่อน เดี๋ยวรีบเอาไปธุระกัน ฝนจะตก ตอนนี้เราก็ปูพื้นเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ติดเจ้าคิ้วขอบมา เดี๋ยวหันมาให้ดูกัน ติดเจ้าขอบ คิ้วอันนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมก็ทำการ เช็ดนะครับ ด้วยรอนสัน ประมาณนี้นะครับ เช็ดเก็บพวกคราบ ต่างๆนะครับ ที่ มันเลอะๆเทอะๆนะครับ ตอนที่เราทำ มันปฏิเสธไม่ได้ครับว่ามันจะไม่เลอะเลย นี่คือขั้นตอนการเก็บ รายละเอียดอีกทีนะครับ เพราะว่าตรงนี้มัน เป็นหลุมค่อนข้างลึก เช็คว่ามัน แก๊ป ที่ผมยิงเอาไว้นะครับ มันก็ อาจจะไม่ได้เรียบร้อยมากมายอะไรนะครับ แต่สำหรับผมผมว่ามันก็โอเคแล้วครับ ต้องมีผ้าไว้ใกล้ๆมือนะครับ ไม่ค่อยเช็ดนะ เพราะมือมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ เอาแค่พอว่าน้ำมัน ไม่ไหลเข้าไปแล้วไปขังอยู่ใต้ อันนี้ผมก็โอเคแล้ว ภาพรวมดูภาพรวมครับ อย่าไปซูมดูครับ นี่นะครับผมก็เป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ เมื่อกี้ไปพ่นสีมาครับ เห็นไหมเดิมจะเป็นอลูมิเนียมเก่าๆนะ พอเราพ่นสีไปมันก็จะสวยงาม อันนี้มันจะเป็นอยู่ในขั้นแรก โหดมาก มาแล้ว เก็บของก่อน นี่ก็เป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับผม เจ้าตัว ธรณีประตูนะครับ มันก็จะเสียบอยู่ลักษณะประมาณนี้ ก็อย่างน้อยก็กันสะดุด ผมว่าผมจะไม่ใส่อะไรไปในนี้นะครับ ให้น้ำมันไหลลงไปใน floor drain ตรงนี้ เอา ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวใส่แล้วเดี๋ยว รีวิวให้ดูทั้งหมดเลย ตัวนี้นะครับผม มันจะต้อง อันนี้หลายๆคนอาจจะไม่มีอยู่แล้วนะ เพราะว่านี้มันเป็นของเก่า มันจะต้องงัดเข้าไปนิดนึง แล้วก็ดัดๆมันหน่อย ถึงจะเข้าล็อก เป็นสกรูหัวหมุดนะ อันแน่ก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับ งานปูพื้นเจ้า Liteace นะครับ CM36 ตอนนี้ผมมี option เสริมนะครับ เป็น ที่นั่งเบาะเสริม นี่ก็เป็น ออปชั่นเสริมนะครับที่ เราได้มาตั้งแต่ตอนที่ซื้อรถนะครับ แล้วก็มาติดตั้งตรงนี้ ปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ มันโอเคตอนนี้ผมก็ซื้อมาจาก ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมว่ามันก็ work อยู่นะ ดูสภาพนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับพื้นกระเบื้องยางนะครับ ต่อไปนี้ก็จะมีพื้นเรียบๆสะอาดนะครับเอาไว้ นั่งเล่นกลิ้งเกือกได้แล้วครับ ถ้าชอบนะครับ การที่ผมทำนู่นทำนี่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด แถวๆนี้นะครับ กดเอาไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาตามชมกันคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะทำอะไรกับเจ้าคันนี้ ต่อนะครับ หรือว่า เป็นกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่ผมได้อัพลงไปใน YouTube นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ